สำหรับใครที่กำลังมองหาการออกกำลังกายแบบใหม่ๆ ทั้งสนุกท้าทาย และก็ได้ใช้ร่างกายอย่างเต็มที่ หรือชอบการเรียนแบบ private ที่ใส่ใจในรายละเอียด สัปดาห์นี้กล้วยยังคงอยู่กันที่ BangKokaerialSpace เช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้ครูพลอยก็จะมาสอนเทคนิคการฝึกฝนยิมนาสติกให้กล้วย ซึ่งกล้วยจะได้ฝึกอะไรบ้างเนี่ย มาชมกันเลยดีกว่าค่ะ บอกเลยว่าสนุกมาก
วันนี้กล้วยเนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอ่าความยืดหยุ่นเป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ยืดหยุ่น <laughs> น้อยมากนะคะอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นอย่างกล้วยอยากควรจะแบบเริ่มเล่นอะไรดีคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆวันนี้พลอยมีเป้าหมายสำหรับคุณกล้วยแล้วว่าเราจะทำอะไรกลางอากาศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกท่าจิมนาสติกบนพื้นก่อนนะคะ
โอเค
ใช่
มาเริ่มกันที่ท่าแรกของยิมนาสติกบนพื้นกันค่ะ เริ่มจากย่อเข่าลงมา เอามือวางไว้ด้านหน้า งอศอกลงมาเล็กน้อย แล้วกลิ้งไปข้างหน้าแบบนุ่มๆ แล้วก็ยืนทันที ให้ตัวเรารู้สึกเหมือนลูกบอล ท่านี้ช่วยฝึกสมดุลและการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ใครเริ่มหัดเล่นยิมนาสติกแรกๆเนี่ยก็ต้องเริ่มจากท่านี้ก่อนเลยนะคะ แนะนำให้ลองกลิ้งช้าๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มความมั่นใจในการควบคุมร่างกาย แล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงการประสานกันของแรงส่งและจังหวะที่พอดีเหมือนร่างกายลื่นไหลไปเองเลยล่ะค่ะ
หลังจากที่เราวอร์มแล้วเรียบร้อยนะคะหลังจากนี้เราก็จะเริ่มใส่อุปกรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยตื่นเต้นมากใส่อุปกรณ์ harness แล้วกล้วยต้องได้เล่นท่าอะไรนะคะ
จริงๆจะเตรียมท่าอาตีลังกาเอาไว้หนึ่งแล้วก็สองวิ่ง
อ่า หนึ่ง
fly นะคะ คือวิ่ง fly รอบๆใช่
มันเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่าย
ทำได้ <laughs> คุณครูให้พลังบวกก่อน
ท่าวิ่ง fly คือก้าวแรกที่สำคัญของยิมนาสติก การควบคุมร่างกายอย่างแม่นยำ เพื่อสร้างแรงส่งที่มั่นคงไปสู่อุปกรณ์หลัก ท่วงท่าจะเบาและพริ้วไหวสบายๆ ราวกับนางฟ้าจิงเกอร์เบลเลยล่ะค่ะ นี่ขนาดกล้วยยังไม่ได้ลองทำท่า sprint เนี่ย กล้วยก็ยังรู้สึกแอบมึนๆเหมือนกันนะคะ เหมือนได้เล่นเครื่องเล่นแล้วเลยคุณผู้ชม ใครที่คิดว่าแค่วิ่งเนี่ยมันจะง่ายๆ ลองวิ่ง fly ดูค่ะ แล้วจะรู้เลยว่ามันคือศิลปะของการเตรียมตัวก่อนลอยตัวขึ้นฟ้าจริงๆ
ความรู้สึก รู้สึกอย่างนี้เลยค่ะ
โดนแกล้ง
<laughs> มันเหมือนแบบเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยมันตื่นเต้นมากแต่ว่าได้ประสบการณ์ดีมาก
เออเออ ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้คือแค่เริ่มต้น
เริ่มต้นนะฮะ
ฮ่าเราต้องไปเจออะไรอีกคะหลังจากนี้
เดี๋ยวจะมีตีลังกากลางอากาศแหละ สู้นะคะ
สู้ค่ะ
ยังไม่จบ <laughs> ไม่ใช่เรายังไม่จบ
ไปต่อค่ะ
สำหรับท่าต่อไปเนี่ยกล้วยฟังชื่อก็ว้าวแล้วล่ะค่ะ แอบขนลุก เพราะว่าท่านี้คือท่าตีลังกาบนอากาศ เริ่มจากการถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้ากอดเข่าแล้วก็เหยียดขาตรง กดน้ำหนักลงมาค่ะ ซึ่งตัวเราเนี่ยจะเหวี่ยงหมุนๆไปเลยนะคะ ยิ่งเหวี่ยงแรงเท่าไหร่ยิ่งหมุนได้เร็วแล้วก็เยอะมากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ ท่านี้ใครที่แรงดีหมุนได้เป็นวงๆเลยนะคะ ตอนที่กล้วยได้ลองทำก็แอบรู้สึกเกรงๆงงๆ แต่ว่าครูพลอยก็อธิบายวิธีการใช้ร่างกายให้กล้วย กล้วยก็เลยเริ่มทำได้ค่ะ ดีใจมากๆเลย สนุกมากๆเช่นกัน
ทำได้ดีแล้วสำหรับวันนี้ที่แบบต้องการวันนี้แล้วทำได้ต้องทำได้วันนี้เลยก็เก่งมากค่ะมาอีก <laughs> ต้องมาอีกมามาฝึกอีก
ขอบคุณตัวเอง <laughs> มาอีก มาฝากเนื้อฝากตัว แต่ว่าเห็นว่ายังมีทิ้งท้ายอีกหนึ่งท่าที่เป็นท่าที่แบบน่ากลัว
<laughs> ใช่ ค่ะ
น่ากลัวจริงไหม
เดี๋ยวให้ทานยาหอมก่อนดีกว่า
โอเค ได้เลยท่าสุดท้ายจะเป็นยังไงคะ
<laughs> ก็เดี๋ยวจะเป็นอ่าท่าหมุนเร็วค่ะสปินเร็วใช่ค่ะ
ถ้างั้นเราไปลองดูกันเลย
ได้เลยค่ะ
มาที่ท่าสุดท้ายกับท่าสปรินต์ค่ะ ครูพลอยบอกว่าเก็บท่านี้เป็นท่าพิเศษให้กล้วยเลย แหมชื่นใจจริงๆเลยค่ะครูพลอย พอเห็นครูพลอยเล่นแล้วเนี่ยกล้วยก็แอบมึนค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็ต้องลองดู พอได้ลองทำแล้วสนุกมากๆค่ะ ได้หมุนท่าสวยๆ แล้วก็รู้ในหลักการของการหมุนด้วยว่าหมุนยังไงไม่ให้เสียสมดุล แล้วก็รู้จักการเบรกของท่าอีกด้วยนะคะ แม้ว่าในตอนแรกเนี่ยจะแอบกลัวเวียนหัว แต่พอเล่นเข้าจริงๆ ก็เวียนหัวจริงๆค่ะคุณผู้ชมแต่ดีนะคะที่ได้ยาหอมเป็นตัวช่วยเอาไว้ ก็สามารถทำท่าได้อย่างมั่นใจ แล้วก็สวยงามแบบนี้เลยล่ะค่ะ ครูพลอยเนี่ยชมไม่หยุดปากเลย
ใครอยากติดต่อสอบถามว่าอุ้ยที่นี่มีคลาสอะไรบ้าง อยากเรียนอะไร อยากนัดเวลาก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Instagram ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทักเข้ามาว่าแบบอยากทำอะไร อยากได้อะไร เดี๋ยวคุณครูจะจัดโปรแกรมเฉพาะบุคคลให้นะคะ
โอเคค่ะ ส่วนกล้วยรอบหน้า ไม่แน่ใจว่าจะมาไหวไหม
<laughs> มาก่อนเอาเอาตัวเอาใจมาก่อน
แต่อยากมา
เดี๋ยวคุณครูจัดให้เอง
โอเค ได้เลยค่ะ เพราะแค่รอบแรกก็สนุกมากๆแล้ว ขอบคุณครูพลอยมากๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นึงค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ